ในช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นดูซบเซาเกินเหตุ ทั้งที่หลายบริษัทจดทะเบียนยังทำกำไรดีและปันผลงาม คำถามสำคัญก็คือ เหตุใดหุ้นดีจึงไม่ไปไหน ท่ามกลางความเชื่อมั่นที่หายไป ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เปิดตัวโครงการ Jump Plus ที่หวังให้บริษัทจดทะเบียนกลับมาเติบโตแบบก้าวกระโดด ทั้งจากการเพิ่มประสิทธิภาพ การควบรวมกิจการ และการดึงดูดนักลงทุน ด้วยกลยุทธ์คล้ายแคมเปญการตลาดที่ตอบโจทย์พฤติกรรมของลูกค้าหุ้นยุคใหม่ได้อย่างแยบยล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร จะมีมุมมองแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ ตลาดหลักทรัพย์มีโครงการ Jump Plus ที่จะช่วยสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนสร้างการเติบโตและสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนแบบก้าวกระโดด โดยที่โครงการนี้จะให้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี และการให้คำแนะนำแก่บริษัทจดทะเบียนในหลายๆเรื่องที่จะทำให้กิจการเติบโต มีรายได้และกำไรเพิ่มขึ้น ทั้งจากการเติบโตจากภายในและการควบรวมกิจการที่เป็นประโยชน์กับบริษัท นอกจากนั้นก็ยังช่วยให้กิจการสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ และลดต้นทุนในการดำเนินงานที่สามารถแข่งขันได้กับทั่วโลก ผลที่คาดหวังก็คือ มูลค่าของกิจการของบริษัทที่คาดว่าจะเข้าร่วมในโครงการ ซึ่งคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดก็จะเพิ่มขึ้นอย่างถาวรในช่วงเวลา สองถึงสาม ปีของโครงการ พูดง่ายๆ ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ จะเห็นหุ้นขึ้นแบบก้าวกระโดด ผมเองเห็นด้วยทุกประการ โดยเฉพาะในยามที่หุ้นโดยรวมมีราคาตกลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่ผลประกอบการก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร หุ้นจำนวนมากมีผลประกอบการที่ดีใช้ได้ มีความแข็งแกร่ง มีธุรกิจที่มั่นคงมาก และที่สำคัญจ่ายปันผลได้งดงามสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเทียบกับราคาหุ้นและแทบจะสูงที่สุดในโลกที่ประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ผมคิดว่าสถานการณ์ในยามนี้ของประเทศไทยนั้นมีแต่เรื่องเลวร้ายที่ประเดประดังเข้ามา ซึ่งทำให้คนขาดความมั่นใจที่จะลงทุนในตลาดหุ้น ทั้งๆที่หุ้นจำนวนมากมีราคาต่ำกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นมีความจำเป็นที่เราจะต้องมีมาตรการกระตุ้นความต้องการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แบบเห็นผลทันที โดยเฉพาะจากนักลงทุนชาวไทยที่รู้จักและเข้าใจบริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นว่ายังไงเสีย บริษัทก็จะยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆ เรายังต้องใช้สินค้าหรือบริการทุกวัน เราเชื่อมั่นว่าเป็นบริษัทที่ดีและมีบรรษัทภิบาลที่น่าเชื่อถือ และที่สำคัญ บริษัทที่ทำกำไรได้ดีต่อเนื่องไปอีกยาวนาน และสามารถที่จะจ่ายปันผลงดงามให้ผู้ถือหุ้นแทบจะตลอดได้ วิธีที่บริษัทจะทำนั้นเพื่อที่จะมีประสิทธิผล จะต้องทำแบบเดียวกับแคมเปญขายสินค้าที่มักจะออกแนวลดแลกแจกแถม แต่ในกรณีนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายหุ้นของบริษัท ถ้าจะเปรียบเทียบในช่วงนี้ก็จะคล้ายๆโปรโมชั่นไฟไหม้ของร้านสุกี้ที่มีการลดราคาอาหารลงอย่างหนักมากระดับที่นักกินพลาดไม่ได้ ซึ่งน่าจะส่งผลให้ยอดขายสุกี้โดยรวมเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เมื่อเทียบกับอาหารแบบอื่น ร้านสุกี้ที่เคยดูเงาๆอาจจะเพราะภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี หรือคนกินสุกี้น้อยลงก็กลับมาคึกคักขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แคมเปญขายหุ้นในความหมายของผมก็คือ แนะนำให้บริษัทจดทะเบียนคิดว่าอะไรจะทำให้คนอยากเข้ามาลงทุนซื้อหุ้นของตนเองในตลาด และเก็บไว้ยาวนาน ซึ่งแน่นอนแต่ละบริษัทก็อาจจะมีประเด็นที่แตกต่างกันออกไปแน่นอนว่าการเข้าร่วมโครงการ Jump Plus ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะดึงดูดคนที่ชอบหุ้นเติบโตเข้ามาซื้อหุ้นลงทุนทำให้หุ้นขึ้นได้ในระยะยาว หรือขึ้นได้ทันที ถ้าเริ่มเห็นว่าบริษัทสามารถขับเคลื่อนโครงการได้แน่นอน ส่วนตัวผมเองนั้นผมคิดว่าในยามนี้ สิ่งที่นักลงทุนสนใจเพิ่มขึ้นมากก็คือเงินปันผลแต่นี่ก็มีประเด็นว่าเงินปันผลนั้นบ่อยครั้งจ่ายแค่ครั้งเดียวตอนสิ้นปี วิธีที่อาจจะช่วยกระตุ้นให้เกิดความต้องการอยากซื้อหุ้นก็คือ แคมเปญจ่ายปันผลปีละสองครั้ง หรือถ้าจะให้เปรี้ยงก็คือจ่ายทุกสามเดือน ครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาหุ้นที่ลงทุน และคนที่จ่ายในอัตรานี้ได้ก็คือหุ้นธนาคารพาณิชย์หลายแห่ง ที่ล่าสุดนั้นจ่ายปันผลได้ปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ จากราคาหุ้นไปแล้ว แน่นอนว่านี่คือแคมเปญหรือโปรโมชั่นที่มีอายุหรือมีเวลา อาจจะแค่ปีหรือสองปี เพื่อที่จะทำให้คนซื้อหุ้นตัดสินใจทันที ซึ่งถ้าคนจำนวนมากเข้ามาซื้อหุ้นลงทุน ราคาหุ้นก็ควรจะวิ่งขึ้นไปได้ ถ้าบริษัทจดทะเบียนจำนวนมากต่างก็ออกโปรโมชั่นของตนเอง ซึ่งก็ทำได้หลากหลายแต่ที่สำคัญก็คือต้องตรงกับความต้องการของผู้ถือหุ้น หรือคนที่จะซื้อหุ้นลงทุนที่เป็นลูกค้า ตัวอย่างเช่น บริษัทออกมารับรองว่างวดหน้าและงวดต่อๆไปอีก สองสาม งวด จะเพิ่มอัตราปันผลที่เคยจ่ายในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ หรือถ้าจะให้เปรี้ยง ก็อาจจะบอกว่าจะจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย นักลงทุนก็อาจจะสนใจเข้ามาลงทุนในหุ้น และทำให้หุ้นวิ่งขึ้นไปได้ผมเองเคยสนใจหรือลงทุนกับบริษัทที่ดีจำนวนไม่น้อย แต่บางครั้งก็ต้องถอยหรือลงทุนน้อยกว่าที่ควร เพราะเหตุที่ว่าบริษัททำอะไรบางอย่างไม่ถูกใจ เช่น บริษัทชอบไปลงทุนในบริษัทหรือธุรกิจอื่นที่ผมคิดว่าไม่เป็นประโยชน์ แต่ถ้าบริษัทนั้นเสนอแคมเปญว่าบริษัทจะเลิกทำเรื่องนี้ภายในช่วง สาม ปีข้างหน้าและบอกว่าจะนำเงินจำนวนนั้นมาซื้อหุ้นคืน คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของบริษัท ซึ่งจะทำให้กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้น และสามารถจ่ายปันผลมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนที่คิดแบบเดียวกันกับผมเข้ามาลงทุนซื้อหุ้นเพิ่ม หุ้นก็จะมีราคาหรือมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทันที เรื่องที่จะทำอะไรหรือสัญญาอะไรที่จะทำให้นักลงทุนตื่นเต้น และสนใจเข้ามาลงทุนซื้อหุ้นของบริษัทนั้นสิ่งที่ทำหรือคำมั่นสัญญานั้นจะต้องมีคุณค่าในสายตาของนักลงทุน การเปิดรับฟังความคิดเห็นหรือการติดตามคอมเมนต์ในสื่อสังคมต่างๆ จะทำให้บริษัทรู้ว่าบริษัทควรจะทำอะไร หรือควรจะมีแคมเปญอะไรที่ทำให้นักลงทุนสนใจซื้อหุ้นลงทุน ซึ่งจะทำให้หุ้นมีมูลค่ามากขึ้น นอกจากนั้นบริษัทก็จะใกล้ชิดกับนักลงทุนมากขึ้น และความไว้วางใจในตัวบริษัทก็จะมีมากขึ้น นี่จะเป็นคุณค่าให้กับตัวหุ้นและบริษัทในทุกด้าน ซึ่งรวมถึงการที่นักลงทุนจะซื้อสินค้าและบริการจากบริษัทมากขึ้น หากว่ากิจการของบริษัทนั้นขายสินค้าผู้บริโภค พูดถึงเรื่องนี้ผมเองชอบใจบริษัทจดทะเบียนของเวียดนาม ที่เขาประกาศผลประกอบการทุกเดือน ผมไม่แน่ใจว่าจะมีงบบัญชีละเอียดหรือว่ามาตรฐานมากน้อยแค่ไหน แต่ที่เห็นคือ มีตัวเลขยอดขายและกำไรทุกเดือน ซึ่งทำให้ผมสามารถติดตามได้และรู้ถึงสถานการณ์ของบริษัทอย่างรวดเร็ว แทนที่จะต้องลุ้นถึงสามเดือนแบบของเรา การรู้ถึงความเป็นไปได้ของบริษัทอย่างรวดเร็วนั้น ช่วยลดความเสี่ยงของนักลงทุนได้ เพราะถ้าประกาศงบออกมาไม่ดี เขาก็จะได้ตัดสินใจได้ทันทีว่าจะทำอะไรกับหุ้น แทนที่จะต้องรอสามเดือนในสถานการณ์ที่หุ้นทยอยตกลงมา โดยที่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งนี่ก็จะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับหุ้นได้ นี่ก็เช่นเดียวกับโปรอื่นๆ ไม่ใช่เรื่องข้อบังคับของตลาด แต่เป็นเรื่องที่บริษัททำด้วยความสมัครใจและดูแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุน นักลงทุนชอบซื้อขายหุ้นที่ทำโปรแบบนี้ และเขาก็เข้ามาลงทุนซื้อหุ้นมากขึ้น สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ข้อมูลรายเดือนที่เป็นเรื่องของรายได้และกำไรของบริษัท จะต้องเปิดเผยผ่านตลาดหลักทรัพย์ก่อนสื่ออื่น เช่นเดียวกับรายงานงบรายไตรมาสตามปกติ และก็ต้องเป็นรายงานที่ถูกต้องแต่ไม่ต้องสอบทานแบบสมบูรณ์ เหมือนรายงานที่เป็นทางการ ทั้งหมดที่เสนอมานั้นผมเองก็ต้องออกตัวว่าคงมีคนเห็นด้วยไม่มาก โดยเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวงที่เรียกว่า establishment หรือองค์กรที่เป็นสถาบันจัดตั้งที่เป็นทางการรวมถึงตลาดหลักทรัพย์ เพราะมันคงดูแหวกแนวเกินไป อาจจะเพราะว่าหุ้นไม่ใช่สินค้า ถ้าให้มีการทำโปรโมชั่นจะกลายเป็นการปั่นหุ้น แล้วคนที่เข้ามาซื้อจะเจ็บตัวหนัก แล้วใครจะรับผิดชอบ ข้อถกเถียงของผมก็ตอบว่า เราก็ต้องดูว่าสิ่งที่บริษัททำนั้นจะเป็นการปั่นหุ้นหรือไม่ เราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่บริษัทเสนอนั้นอยู่ในกรอบของกฎข้อบังคับของการเป็น good governance หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องไม่อนุญาตให้ทำ แต่ผมคิดว่าอย่างการจ่ายปันผลทุกสามเดือนไม่น่าจะมีปัญหา เช่นเดียวกับการเปิดเผยข้อมูลผลประกอบการเร็วขึ้นอย่างสมัครใจก็ไม่น่าจะมีปัญหา หรือแม้แต่การประกาศว่ามีนโยบายซื้อหุ้นคืนอย่างต่อเนื่อง ผมก็คิดว่าเป็นผลดีต่อหลายๆบริษัทที่ไม่สามารถเติบโตทางธุรกิจได้แล้ว จึงตัดสินใจคืนเงินให้กับเจ้าของ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี และแน่นอนว่าไม่ใช่การปั่นหุ้น แม้ว่าหุ้นอาจจะขึ้นทันทีที่ประกาศ ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร นี่คือสิ่งที่ผมในฐานะลูกค้าขาประจำที่ซื้อหุ้นในตลาดมานานอยากจะเห็นอยากได้โปรโมชั่นหุ้นที่จะให้คุณค่าแบบชนิดที่ยอดเยี่ยมถูกใจใช่เลย โดยเฉพาะกับลูกค้าหุ้นแนว VI ที่ชอบถือหุ้นพื้นฐานดีๆและถือยาวนาน ส่วนบริษัทที่ทำโปรที่ขายหุ้นแย่ๆ ซื้อแล้วมีแต่เสียหายหลอกนักลงทุนด้วยโปรที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าของหุ้นจริงๆนั้น เราก็ต้องจับตาและต่อต้าน เช่นเดียวกับหน่วยงานรัฐและองค์กรของตลาดทุนที่จะต้องควบคุมและจัดการ เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโปรไฟไหม้หุ้นไทย ในแบบฉบับของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ และทุกท่านล่ะคะ อยากให้บริษัทจดทะเบียนไทยประกาศงบทุกเดือนหรือไม่ และ จะให้ดีคือประกาศปันผลทุกไตรมาสดีหรือไม่คะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าใครคอมเมนต์ทำอะไรก็มีแต่ปังแต่เปรี้ยงนะคะ มีขอให้รวยรวยรวยทุกๆท่านเลยค่ะ ก่อนจากกันไปยังไงคะ กดไลค์กดแชร์ให้จิมด้วยนะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ